ลุ้นจนนาทีสุดท้ายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสำหรับโครงการมหึมา รถไฟฟ้าสายสีส้มและถึงตอนนี้ รถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ยแหละกำลังกลายเป็นเกมที่ขย่มรัฐบาลลุงตู่
ครับนอกจากขย่มแล้วจะเป็นตัววัดว่ารัฐบาลจะเสี่ยงที่จะขาข้างยึงอยู่ในตารางหรือเปล่า
เหตุเพราะว่าก่อนหน้านี้
ครับ
ไม่เพียงแค่คู่แข่งในการประมูลยื่นฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดเท่านั้นแต่ DSI ก็ส่งเรื่องนี้ร้องต่อปปช.ว่ามีการหัวประมูล
นอกจาก DSI และก็คู่แข่งแล้วเนี่ยฝ่ายค้านก็ร้อง
ถูกโครงการรถไฟสายสีส้ม
ครับ
ประมูลกันมาอย่างยาวนานครับเส้นนี้มาจากไหน
มาจาก
ช่วงบางขุนนนท์ไปถึงมีนบุรีนั่นแหละ
มีนบุรี ระยะทาง 35.9 กิโลเมตร
งบเท่าไหร่
142,789 ล้านบาท
นี่รวมเวรคืนไปแล้วด้วยนะครับ
รวมหมดแล้วทั้งโครงการเนี่ยนะ ส่วนช่วงตะวันออกนี่ไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ให้ดูตรงนี้ไม่ต้องไปดูไกลๆนะครับนี่ค่าจัดการกรรมสิทธิ์ที่ดินไอ้นี่ยังไงต้องจ่ายเวรคืนเขา
ที่ต้องเวรคืน ครับ
แต่ให้ดูค่าโยธาครับ
96,000 ล้าน
และที่เหลือคือค่าระบบเดินงานจัดหางบ
32,000
นี่ดูแค่นี้ครับ
ครับ
โครงการนี้ประมูลกันมาอย่างยาวนานและเกิดปมใหญ่ครับเนื่องจากประมูลรอบแรกเอกชนรายหนึ่งคือ BTS นี่แหละเสนอราคาแข่งกับอีกรายหนึ่งปรากฏว่าพอเปิดตอนหลังล้ม
เปิดซอง
TOR เอกชนมาเปิดซองดูราคาปรากฏว่าแตกต่างจากราคาที่เป็นปัจจุบันทั้งหมดเท่าไหร่นะ
ราคาที่กับคู่แข่งคือ BTS กับ BEM เนี่ยนะมันต่างกัน 68,000 ล้าน
นี่คือปมใหญ่ครับเหตุเพราะ
ครับ
รอบแรก BTS เนี่ยชนะการประมูลจะอุดหนุนขอเงินอุดหนุนแค่รัฐแค่
ขอเงินจากรัฐแค่ 9,000 ล้าน
นี่30 ปีตลอดสัญญา
ครับ
จ่ายเงินตอบแทนหลังจากเดินรถ
แต่เบมผู้ชนะประมูลเพราะประมูลรายเดียวเข้ารายเดียวเนี่ย
รอบสอง
78,000 ล้านที่ของบประมาณอุดหนุนจากรัฐแปลว่ามันต่างกันส่วนต่างเนี่ยมัน 68,000 ล้าน
เส้นทางที่เดินรถเส้นเดิม
ครับ
งานโยธาราคางานโยธาเท่าเดิม
เหมือนเดิม
งานเดินรถในราคาเท่าเดิมครับ
เหมือนเดิมหมด
รัฐจะต้องสูญเสียผลประโยชน์เกิดขึ้นทั้งหมด 68,000 ล้าน
68,000 ล้านเนี่ยรู้กันไปทั่วและชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ก็ออกมาพูดเรื่องนี้แต่อยู่จู่วันนี้เมื่อเช้าเนี่ยครับ
ครับ
ศาลปกครองกลางใช่ไหม
รอบนี้คือศาลปกครองสูงสุดพิจารณาคดีที่ศาลชั้นต้นสั่งยกฟ้องไป
ครับ เนี่ยอ่านคำพิพากษาเลย บอกระหว่างระบบบริษัทขนส่ง BTS เนี่ยกรุงเทพเนี่ยนะ
ที่ฟ้อง
ฟ้องคดีกับคณะกรรมการคัดเลือกตามมาตรา 36 แห่งพระราชบัญญัติการร่วมทุนระหว่างรัฐและเอกชนนะครับโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ยยกฟ้อง
ศาลพิจารณาแล้วว่าสิ่งที่เอกชนคือ BTS ร้องไป เขาร้องไปบอกว่าเกิดความเสียหายศาลพิจารณาอย่างนี้คดีนี้เป็นคดีที่ฟ้องเกี่ยวกับอำนาจในการแก้ไขการประมูลโดยมิชอบ
ศาลบอกว่าไง
คณะกรรมการชุดมาตรา36เนี่ยมีอำนาจในการพิจารณา ศาลบอกว่าเนี่ย
มีอำนาจในการพิจารณา
ข้อมูลนี้ทั้งหมดอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลและศาลพิจารณาปั้งเดียวบอกว่า คณะกรรมการมาตรา36มีสิทธิ์ที่จะแก้ไข ในเงื่อนไข TOR ได้
ก็พิจารณาอำนาจแต่ไม่พิจารณาข้อเท็จจริง
ถู
ถูกไหม
กและกรณีเนี้ย BTS ก็ไม่ได้เสียหายเพราะอยู่ระหว่างการประมูล
ครับ
ในขณะเดียวกันเรื่องราวของสายสีส้มคุณชูวิทย์โยนระเบิดตูมใหญ่เข้าไปบล็อกเลย
เพ ราะบล็อกเพราะว่าเดิมเนี่ยเขากะว่าพอศาลยกฟ้องอะไรต่างๆจะเอาเรื่องนี้เข้าคณะรัฐมนตรี
เอ้ย
อาทิตย์หน้าต้องลุ้นนะว่าจะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือไม่
นี่เขาพูดกันถึงบอกว่าเรื่องนี้ลุ้นจนนาทีสุดท้าย
เรื่องการประมูล ทีนี้ก่อนจะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้าหรือไม่เนี่ยคุณชูวิทย์อย่างที่พี่โอบอกระเบิดปุ้มมาเลยนะบอกว่าเกิดการล็อกสเปค อย่างน่าเกลียด โทษใครไม่ได้แม้แต่รัฐบาลผมก็โทษไม่ได้เพราะรัฐบาลก็ต้องลงสมัครพรรคการเมืองนะเพื่อทวงคืนอำนาจกลับมาอีกครั้งหนึ่งทวงคืนอำนาจนะ
แต่กรณีนี้โครงการใหญ่ที่เขาเอาเงินพวกเราไปเนี่ยเงิน
ครับ
70,000 กว่าล้านและมีการจ่ายค่าคอม
จ่ายค่าคอม
30,000 ล้าน
และคุณชูวิทย์แบบไปเอาข่าวมาบอกว่ามีการโอนไปรอที่สิงคโปร์แล้ว
การรถไฟและกระทรวงคมนาคมตั้งคำถามเลยบอกว่าที่บอกว่าเป็นแบบนี้มันไหนใครบัญชีที่ไหนขอมาเถอะจะเข้าไปจัดการคุณชูวิทย์บอกว่า
มันเนี่ยเขามันโอนไปรอยังไม่จ่าย
คุณชูวิทย์บอกว่าไงนะอย่ากินปูนร่อนทอง
เพราะสิ่งที่คุณชูวิทย์บอกโอนไปรอโครงการยังไม่อนุมัติจ่ายไม่ได้
ใช่ รัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบ
ครับ
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยตัวนายกเองก็บอกว่าเรื่องนี้จะต้องให้สิ้นกระบวนการในทางศาลจึงจะพิจารณาครับ
ครับและเงิน
แต่ประเด็นนี้
ส่วนต่าง 68,000 ล้านเป็นเงินของใครพี่โอ
เป็นเงินภาษีจากประชาชนครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าดันเข้าไปสู่ที่ประชุมครม.นะพี่ช้าง
ครับ
โดยยังไม่สะเด็ดน้ำว่าด้วยเรื่องของระดับราคาและปัญหาเรื่องของเอกชน
ครับ
ที่ยื่นประมูลนั้นผมว่ารัฐบาลจะมีปัญหาแน่ๆ
มีปัญหาแน่เพราะว่าไม่ใช่แค่คุณชูวิทย์ตั้งข้อสังเกตนะภาคเอกชนที่ตรวจสอบเรื่องทุจริตคอร์รัปชันนะครับเขาเรียกว่าองค์กรเลขาธิการองค์การต่อต้านคอร์รัปชันแห่งประเทศไทยดร.มานะนิมิตมงคลนะว่าไงครับพี่โอ
อาจารย์มานะตั้งข้อสังเกตบอกว่าอย่านะ เรื่องนี้มีประเด็นหลายๆเรื่อง
ถูกต้อง
นะและกรณีที่อ้างว่าเรื่องนั้นดำเนินการเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดมาก
ครับ
หนึ่งผู้สังเกตการปฏิบัติหน้าที่เมื่อโครงการดำเนินไประยะหนึ่งแล้ว
ครับ
เอกชนภาคีเนี่ยเขาก็ไปร่วมสังเกตการในการประมูล
ต้อง พบว่ามีการนำทีโอเก่าเนี่ยออกจากการประมูลรอบแรกมาใช้แก้ไขบางประเด็น
สอง ต่อมาเอา TOR เดิมที่ยกเลิกมาแก้ไขในบางประเด็นและเปิดใหม่สาม
ครับ
ผู้สังเกตการเนี่ยที่ส่งเข้าไปเนี่ยไม่ได้รับความร่วมมือหรือสนับสนุนอย่างเพียงพอ
ผู้สังเกตการที่ว่านี่คือตัวแทนขององค์กร
ของภาคีเครือข่าย
ต่อต้านคอร์รัปชัน
สี่ตัวแทนที่ส่งเข้าไปถูกจำกัดเพียงแค่ขั้นตอนการหาผู้ร่วมทุนหรือการประมูลเท่านั้น
แปลว่าไปในเป็นพิธีไม่ได้มีส่วนร่วมใดๆ
ที่เหลือไม่ได้เข้าร่วมเลย ถูก
นะครับ
ขณะเดียวกันคุณอนุทิน
ออกมาตอบโต้คุณ
ออกมาตอบโต้คุณชูวิทย์ทันทีว่าที่คุณชูวิทย์
อย่างรุนแรงด้วย
ออกมานั้นมีอะไรบ้าง
เขาคุณอนุทินบอกว่าอย่างที่บอกมาตลอดว่ามีการเมืองขีดเส้นใต้นะมีการเมืองอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ และรู้ด้วยว่าเป็นใคร แต่เรามั่นใจในตัวเองว่าทำอะไรคนพาลจะนำไปชกกับคุณชูวิทย์คนพาลเนี่ยนะไม่ได้
มันคนละเรื่องพิจารณาให้ดีนะหนึ่ง
หนีได้เป็นหนี
ถ้าฟังจากรองอนุทินบอกว่ามีการเมืองอยู่เบื้องหลัง
ครับ
สองคุณอนุทินบอกว่าการเดินเกมของคุณชูวิทย์นั้นมีคนกำกับดูแลอยู่
ใช่ทันทีที่คุณอนุทินบอกว่ามีการเมืองอยู่ข้างหลังเนี่ยนักข่าวหรือใครต่อใครสงสัยพรรครวมไทยสร้างชาติ
<laughs> ถามใครไม่ได้ถามนายกประยุทธ์จันทร์โอชาครับท่านบอกว่าท่านไม่เกี่ยวอะไรกับผมเอ้า
ไปฟังเสียงท่านนายกดีกว่าครับ
ไปฟัง ครับ
ไม่เกี่ยวอ่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม ไม่เกี่ยวอะไรกับผมเพราะผมบอกแล้วว่า วันนี้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะผมก็จำเป็นต้องรักษา ความเป็นพรรคร่วมอยู่แล้วนะรัฐบาลร่วมกันมาเกือบ4 ปีแล้ว ในส่วนของพรรคการเมืองผมก็ให้นโยบายพรรค
นี่ตอบคำถามเมื่อวานนะ ที่นักข่าวไปถามว่าเรื่องนี้มีการเมืองอยู่เบื้องหลังเรื่องสายสีส้มที่ไปคัดค้านเนี่ยนะ
เขาบอกว่ามีการเมืองอยู่เบื้องหลัง
ครับ
นายกบอกว่าผมไม่เกี่ยวมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลย ผมบอกแล้วว่าวันนี้ผมเป็นนายก จำเป็นต้องรักษาความเป็นพรรคร่วมอยู่แล้วนี่หนึ่งนะ
นาย
สองเพราะว่าเป็นรัฐบาลร่วมกันมา4 ปีแล้วประเด็นมันอยู่ที่ว่าตกลงสิ่งที่คุณชูวิทย์พูด
ครับ
ไม่ว่าการเมืองไม่การเมืองตกลงมันมีกระบวนการทำให้เงินตกหล่นหรือไม่
นายกตอบว่าไม่เกี่ยวเนี่ยคุณอนุทินเชื่อไหมล่ะเพราะคุณอนุทินบอกว่ามีการเมืองอยู่เบื้องหลัง
นี่ ในพรรคภูมิเขาบอกว่าลำพังแค่ชูวิทย์เดินไปที่ทำเนียบใครเป็นคนมารับชูวิทย์
อ้าวก็ท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีใช่ไหม
แล้วเลขาธิการเป็นหัวหน้าพรรคไหม
เป็นครับ
เห็นไหมล่ะเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่ามีการรับงานครับ
คือพี่โอกำลังบอกว่าพูดยังไงพรรคภูมิใจไทยก็เชื่อว่ามีอยู่เบื้องหลัง
พรรคภูมิใจไทยเชื่อแบบนั้นแต่ประชาชนเขาเชื่ออีกแบบนึงครับเขาเชื่อว่าโครงการนี้มันมีปัญหาแน่ๆและรัฐบาลอย่าเพิ่งตัดสินใจเร็วเอาเข้าครม.
เขาสงสัยเรื่องทุจริต แน่นอนดร.สามารถราชพลสิทธิ์ คนนี้ก่อติดเรื่องของคมนาคมและเรื่องของรถไฟฟ้า
แน่ใจนะ ว่าจะไม่นำสายสีส้มเข้าครม.
ผมไม่แน่ใจแล้วตอนนี้เพราะนายกบอกว่ารอศาลตัดสินแล้วน่าจะ
ถ้าบอกว่าไม่นำเข้าครม.จนกว่าศาลจะตัดสินถึงที่สุดเนี่ย นะตอนนี้ศาลตัดสินหรือยัง
ตัดสินแล้ว
ศาลปกครองสูงสุดตัดสินก่อนหน้านี้นะแยกกันให้ออกนะบอกว่าแก้
แค่
TOR รอบแรกอะชอบด้วยกฎหมายหรือไม่มีสิทธิ์หรือไม่คำตอบของศาลปกครองสูงสุดก็คือว่าชอบทำได้มีหน้าที่
ชอบ เป็นอำนาจหน้าที่
แต่ประมูลรอบสองที่ประมูลไปแล้วเนี่ยตอนนี้ที่จะเข้าครม.เนี่ยเขากังขากันเรื่อง ส่วนต่างที่ห่างกัน 68,000
ก็เขากังขากันเรื่องทุจริต นะ
<laughs> นี่คุณทวีสอดส่อง
ขณะที่คุณทวีสอดส่องผู้อภิปรายเรื่องนี้และทำข้อมูลเรื่องนี้และยื่นต่อปปช.เรื่องนี้ด้วย
บอกว่าถ้าอ้างคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดสำหรับโครงการนี้นะ มันคนละประเด็นกันและจะเป็นการฟอกดำให้เป็นขาวเพื่อนำเข้าครม.ร่วมกันหัวประมูล
และพอยต์ของมันอยู่ที่ว่า5พรรคการเมืองเนี่ยนะที่ร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับ จะพิจารณาเรื่องของการเข้าครม.ของสายสีส้มที่ถ้านายกใจกล้า พอเนี่ยนะเอาเข้าเนี่ยเพื่อช่วยเหลือพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยนะ พรรคการเมือง5พรรคร่วมรัฐบาลจะเป็นเสียงเดียวกันไหม
ผมว่าสายสีส้มจะเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองครับและพรรคการเมืองหลายๆพรรค
ครับ
ผมอย่างท่าทีแล้ว ทุกคนบอกว่านำสายสีส้มเข้าไปเมื่อไหร่
ครับ
จะแสดงจุดยืนทางการเมืองหนึ่งคัดค้านไม่เห็นด้วยต่อในที่ประชุม สองบอยคอตไม่เข้าประชุม
ทำไมเขาต้องคัดค้านในที่ประชุมพี่โอเพ้ราะถ้าไม่คัดค้านนั่งอยู่เฉยๆมีมติออกไปเช่นนั้นเนี่ย
โอ
ขาข้างหนึ่งอยู่ในคุก
หัวหัวหัว
ถูกสองแม้กระทั่งบอยคอตไม่เข้าที่ประชุมเนี่ยแต่เวลาประชุมครั้งหลังรับรองในมติที่ประชุมต้องไม่รับรอง
อ๋อ
ไม่งั้นเนี่ยต่อให้บอยคอตคุณก็เป็นนกลไกหนึ่งที่ทำให้มันผ่านใช่ไหม
ใช่สายสีส้มจึงเป็นเรื่องของการเมืองและจุดยืนทางการเมืองบางพรรคประกาศเลยนะ
ได้ข่าว ผมบอกได้ข่าวอย่างน้อย2พรรคการเมืองใน5พรรคการเมืองเนี่ย
ว่า
บอกว่าจะคัดค้าน
ผมได้ยินบางคนพูดบอกว่าจะเสนอให้พรรคถ้าเกิดขับเคลื่อนเรื่องนี้เข้าไปถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลแม้ว่าจะเป็นช่วงปลายรัฐบาลก็ตาม
ตอนนี้มันพิจารณาง่ายแล้วไงเพราะมันจะจบแล้วถ้าถอนบอกให้ถอนตัวทุกคนบอกว่างั้นไปดีกว่า เพราะหนึ่งขาข้างหนึ่งไม่ไปเหยียบในคุกสองได้คะแนน บอกว่าไอ้คนที่อนุมัติเนี่ยทั้งที่มีเรื่องข้อกังขาทุจริตต้องตอบคำถามกับประชาชน
ถูก นี่ผมถามพี่ช้างหน่อยประชาธิปัตย์เป็นหนึ่งในพรรคที่เป็นหนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาลนะ
ครับ ครับ
ที่ประกาศว่าหนึ่งคือเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย
ถูก
ต้องไม่มี
ครับ
แล้วถ้าเป็นแบบนี้
ประชาธิปัตย์รับก็ตอนนี้กลับภาคใต้ไม่ได้
<laughs> สายสีส้มกำลังเป็นปมใหญ่ที่ขย่มรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหากว่าเดินหน้านำเข้าไปสู่การพิจารณาอนุมัติจากครม.ครับ